สวัสดีครับ อ่านี่ก็เป็นของเล่นอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่ผม ตั้งใจทำนะครับ นี่เขาเรียกว่าม้าโยกนะครับ ม้าโยก สามารถโยกได้นะครับ แล้วก็ มีเครื่องด้วยนะครับ เครื่อง เครื่องทำงานได้ด้วยนะครับ ก็จะ มีไฟหน้านะครับ แต่ยังไม่ได้ต่อไฟหน้าไว้นะครับ มี ให้ดูรอบๆนะครับ ตรงนี้สามารถ เปิด เก็บสายไฟได้นะครับ สายไฟ อันนี้เราจะ ดูรอบๆกันนะครับ มันก็จะมีแฮนด์มีกระดิ่งนะครับ มีไมค์โชว์ครับ นี่เป็นสวิตช์เครื่องนะครับ นะพอกดปุ๊บเครื่องจะทำงานนะครับ นะครับ นี่เป็นการปิดนะครับ นี่สามารถโยกได้นะครับ